สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามติวีซ่า มาดามติวีซ่า เมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีก็ชวนคุณมาฝึกภาษาฝรั่งเศสกับมาดามติวีซ่านะคะ แต่ก่อนที่พี่ตีจะทำการฝึกภาษาฝรั่งเศส พี่ตีอยากจะขอเล่าประสบการณ์ที่พี่ตีไปเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ในหมู่บ้าน <laughs> คือตอนนี้พี่ตีอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่เมืองลิมู อยู่ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสค่ะ หลังจากที่พี่ตีได้ทบทวนภาษาฝรั่งเศสต่างๆนะคะ กับคุณสามีคุณบอส ที่พี่ตีเรียกเป็นประจำ ก็มีความรู้สึกว่าเวลาที่พี่ตีออกไปเจอผู้คนนะคะ คนแปลกหน้าต่างๆ คุณสามีก็สังเกตนะคะว่าพี่ตีสื่อสารไม่ได้ พี่ตีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าการที่เราฟังสำเนียงเดิมๆ แล้วก็ไม่ได้ฟังสำเนียงคนแปลกหน้าหรือเรื่องราวใหม่ๆ อาจจะทำให้เราพัฒนาทางด้านภาษาฝรั่งเศสช้า อันนี้ที่พี่ตีวิเคราะห์นะคะ เพราะว่ามีคนที่เก่งภาษาฝรั่งเศส หรือคนที่เป็นผู้สอนนะคะ ครูเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศส เขาก็บอกว่าให้เราฟังบทความ ฟังหรือดูหนัง ฟังวิทยุ ฟังข่าวภาษาฝรั่งเศส ให้เกิดความเคยชิน เราก็จะเข้าใจแล้วสื่อสารภาษาฝรั่งเศสได้เร็ว แต่อย่างที่พี่ตีมาทบทวนตัวเองนะคะ ก็คือว่าพี่ตีจะคุยกับสามีนะคะ คุยกับคุณบอส ซึ่งพี่ตีก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจสำเนียง เวลาพูดประโยคหรือคำอะไรพี่ตีก็จะค่อนข้างที่จะเข้าใจนะคะ อย่างสมมติว่าเวลาพี่ตีไปซื้อของหรือไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เราก็จะเจอเรื่องราวหรือบทสนทนาเดิมๆ ก็จะให้พี่ตีเนี่ยสื่อสารได้ แต่พอไปเจอเรื่องใหม่ๆ เช่นไปติดต่อราชการ ไปทำธุรกรรมต่างๆ อย่างไปธนาคาร พี่ตี๋ก็มานึกย้อนดูตัวเองนะคะดูทักษะตัวเองรู้สึกว่ามัน ยัง ไม่ผ่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างปกติเนี่ย ทุกวันพี่ตี๋จะต้องอ่านหนังสือภาษาฝรั่งเศสหรือทบทวนภาษาฝรั่งเศสกับคุณบอสนะคะทุกวันอย่างน้อยเนี่ย1ชั่วโมง ช่วงเช้าเนี่ยพอกินข้าวเสร็จก็จะ ทบทวนภาษาฝรั่งเศสกันละพี่ตี๋ต้องอ่าน หนังสือภาษาฝรั่งเศสให้คุณบอสฟังนะคะ แล้ว เมื่อมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะเหตุการณ์ที่ไปเจอคนแปลกหน้า พูดคุยแล้วไม่รู้เรื่องนะคะคุณบอสนะคะก็เลยจัดการให้พี่ตี๋ไปเรียนค่ะ ประกอบกับช่วงสภาวะเนาะสภาวะ สถานการณ์นะคะ ที่เขา เปิดหรือ unlock นะคะ ให้ ใช้เริ่มมีการปลดล็อกนะคะ พี่ตี๋กับคุณบอสนะคะก็ไปติดต่อที่ เมรีเมื่อพี่ตี๋ไปติดต่อแล้วนะคะทางเมรีเขาก็ แนะนำให้ไปเรียนที่มูลนิธินะคะหรือเป็นองค์กรที่คอยส่งเสริมชาวต่างชาติ ให้เรียนภาษาฝรั่งเศส ซึ่ง หน่วยงานนี้ ทุกคนเรียนฟรีนะคะไม่เสียเงิน อย่างพี่ตี๋เริ่มเรียนมาละได้ประมาณน่าจะ2อาทิตย์ละ พี่ตี๋ก็มีความรู้สึกว่าเรา เหมือนเปิดโลกกว้างนะคะเราได้ รู้จักผู้คนมากขึ้นได้ยินสำเนียงของครูที่สอนภาษาฝรั่งเศส มันก็รู้เรื่องแต่ไม่กระจ่างเรียกได้ว่าน่าจะประมาณ 70% เนาะ 70% ในการติดต่อสื่อสารนะคะ พอพี่ตี๋ไป เข้าเรียนนะคะเขาก็มีเรียนอย่างที่พี่ตี๋เรียนก็มี อาทิตย์หนึ่งเรียน3วันนะคะวันจันทร์เรียน 10 โมงถึงเที่ยงแล้วก็บ่าย2โมงถึงบ่าย4โมงแล้วก็วันพฤหัสเรียนช่วงบ่ายนะคะบ่าย2ถึง4โมงเย็นแล้วก็วันศุกร์ เรียน ตั้งแต่บ่าย2โมงไปจนถึง6โมงเย็นเลยนะคะเรียกว่า ใช้เวลาพอสมควรนะคะพี่ตี๋รู้สึกว่ามัน ถ้าคนที่มาเรียนใหม่ๆอาจจะรู้สึกว่าโอ้แบบเยอะมากนะคะเพราะว่า เฉลี่ยแล้วเนี่ยเหมือนเราเรียน วันละ2ชั่วโมงเลยเนาะแต่สำหรับพี่ตี๋เนี่ยพี่ตี๋ มีเป้าหมายนะคะตั้งเป้าหมายไว้ว่า ต้อง สื่อสารกับคนแปลกหน้า ให้รู้เรื่องและเข้าใจเร็วที่สุด พี่ตี๋ก็เลย เป็นไงเป็นกันนะคะ เพราะว่า นอกจากที่พี่ตี๋จะลงเรียนที่ โรงเรียนที่เขามีสอนให้แล้วนะคะ พี่ตี๋ก็ยังกลับมา ทบทวนภาษาฝรั่งเศสอีก เรียกว่าเอาแบบเข้มข้นเลยนะคะ <laughs> มีส่วนใหญ่จะเป็นคน แอฟริกานะคะแอฟริกามาจากเอธิโอเปีย มาจากซูดาน มาจากปากีสถาน เป็น คนดำนะคะ เป็นส่วนใหญ่ Aller à l'école มีประโยคอะไรบ้าง แล้วก็มีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ เพราะว่า พอพี่ตี๋ไปเรียนมา พอไปเรียนกลับมาบ้านก็จะทบทวนนะคะทำการบ้าน นอกจากเนื้อหาที่ครูเขาสอนในห้องเรียนแล้วเนี่ยพี่ตี๋ก็ นำมา ทบทวนแล้วก็ ลองฝึก เนื้อหาใหม่ๆกับคุณบอสนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่พี่ตี๋ลอง นำกลับมาทบทวนนะคะ เพื่อง่ายแก่ การทำความเข้าใจนะคะ ดู คลิปไปแล้วก็ ดูตัวอย่างประโยคประกอบ ได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะ Aller à l'école ก็แปลว่าไปโรงเรียนนะคะ ไปโรงเรียน เวลาไปถึงที่โรงเรียนเนี่ยครูเขาก็จะขึ้นกระดานละเขียนแล้วนะคะว่า Aujourd'hui c'est le lundi 22 juin 2020 Aujourd'hui ก็คือวันนี้นะคะ แปลว่าวันนี้ c'est เป็นหรือคือก็ได้นะคะ c'est Aujourd'hui c'est วันนี้ คือ le lundi วันจันทร์ 22 22 นะคะ juin ก็คือเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายน 2020 2020 ค่ะ Je vais je vais ฉันไป Je vais à l'école Je vais à l'école ฉันไปโรงเรียน Je vais à l'école à 9 heures comme d'habitude.
Je vais à l'école à 9h ก็คือฉันไปโรงเรียนตอน 9 โมงนะคะ Comme d'habitude เหมือนตามปกตินะคะ แปลว่าตามปกติ ฉันไปโรงเรียนเวลา 9 นาฬิกาตามปกติ ก็คือเหมือนทุกๆวันนะคะ J'apprends J'apprends ก็แปลว่าฉันเรียนนะคะ J'apprends la langue française. J'apprends la langue française ก็คือฉันเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ Aujourd'hui Aujourd'hui วันนี้นะคะ Aujourd'hui il y a deux cours. <laughs> Aujourd'hui il y a deux cours. ถ้าแปลตรงตัวนะคะ ก็คือวันนี้มี2หลักสูตร วันนี้มี2หลักสูตร เวลาคนออกเสียงตัว O กับ U จะยากเนาะ พี่ติก็ออกเสียงยากนะคะ แบบขณะณวันนี้นะคะ ยังออกเสียงตัว U กับ U ต้องตั้งสมาธิดีๆ ตั้งสติดีๆนะคะ เดี๋ยวลองฝึกไปนะคะ จะสังเกตแล้วก็เราจะสังเกตว่าจะออกเสียงยังไงนะคะ คือตัว O U เนี่ยจะออก U นะคะ U ปกติเนี่ยค่ะ โอเค ยังไม่เจาะลึกนะคะ อันนี้เอาดูรูปประโยคไปก่อนนะคะ เรื่องการออกเสียงยังไว้ที่หลังค่ะ ในคลิปต่อไปนะคะ Aujourd'hui il y a deux cours ในวันนี้มี2หลักสูตร คือพี่ติอยากจะบอกว่าวันนี้มี2คาบเรียนนะคะ ก็คือ Le matin le matin le matin de 10 heures jusqu'à midi jusque midi ก็คือว่าตอนเช้าเนี่ยจะมีช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงถึงเที่ยงนะคะ à midi ก็คือตอนเที่ยง หรือจะแปลว่ากลางวันก็ได้นะคะ อันที่สองนะคะ L'après-midi de 14 jusqu'à 16 ก็คือช่วงบ่ายนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา บ่ายสองโมงถึง สี่โมงเย็นค่ะ Dans la classe, dans la classe, il y a 3 élèves et la professeure. Dans la classe, il y a 3 élèves et la professeure. ก็คือ dans la classe ภายในห้องนะคะ ภายในห้องเรียน il y a มีแปลว่ามีนะคะ il y a 3 ก็คือ 3 élèves ในห้องเรียนมีนักเรียน 3 คนนะคะ élève แปลว่านักเรียนนะคะ et la professeure และ มีครู 1 คนค่ะ ในชั้นเรียนมีนักเรียน 3 คนและครู 1 คนนะคะ La professeure s'appelle Maryse. La professeure s'appelle Maryse. คุณครูชื่อ Maryse ค่ะ Elle est gentille. Elle est gentille. เธอเป็นคนใจดีนะคะ หรือหล่อนเป็นคนใจดี สังเกตว่า gentille อันนี้ใช้กับเพศหญิง แต่ถ้าเป็นเพศชายจะใช้คำว่า gentil นะคะ ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้นะคะ ภาษาฝรั่งเศสจะมีเพศชายและเพศหญิงจะมีเพศทุกอย่างนะคะ <laughs> Les élèves Les élèves ก็คือ พวกนักเรียนนะคะ Les élèves habitent à Limoux comme moi. Les élèves habitent à Limoux comme moi ก็คือ พวกนักเรียน มาจากเมืองลิมูนะคะ เหมือนฉันนะคะ เหมือนพี่ตีเนี่ย คือทุกคนอาศัยอยู่ในเมืองนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือ Les élèves พวกนักเรียน habitent มาจาก à Limoux นะคะ comme moi comme moi ก็คือเหมือนดิฉัน เหมือนดิฉัน เหมือนพี่ตีนะคะ Ils viennent d'Afrique พวกเขามาจาก แอฟริกา Ils sont. Ils sont africains. Ils sont africains. พวกเขาเป็นชาวแอฟริกันนะคะ Ils sont gentils. Ils sont gentils. พวกเขาเป็นคนใจดีค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นประสบการณ์นะคะที่พี่ตีไปเรียนที่เรียกว่าโรงเรียนดีกว่าเนาะ โรงเรียนสอนภาษาฝรั่งเศสในหมู่บ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt. Au revoir. เช่นเคยค่ะ เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ